หันแหละ
สบายดีปะลุงสบายดีพบกันคือเก่ากับซ่องบ่าวขวัญ
นี่เอาส่งนี่
บ้านนาปะลุงเอ้ย
ทางนี้
เห็นหยังน้องจักรจันทร์
จ้าพวกมันอีไม่ง่าย
นี่แหละปะลุงเอ้ยถึงอากาศมันหนาว เข้าหน้าหนาวเลย
ไร
อะไรจะอะไรจะ เจ้าบ่ใส่ขี้หมวดบ่ นี่แบบง่ายๆชาวส้มก็ ให้กูเสียนเผา เอินเอินเด้อ สบาย
น้องดาสบายดีปะลุงน้องดา น้องดาเพิ่นมาสบายดีปะลุงปะลุงเอ้ย
พ่ออ่ะอย่าไปไล่อย่าไปไล่อีกอย่าข้างล่างไว้เหรออีแม่นี่
หือ
ผมมันยาวกันยาว
เนี่ยปัญญาสกซอย
สิเล่นยังเดี๋ยวนี้หว่า
พอแล้ว พ่อบ่ทัว
ตัวก็บ่
ข้ามบ่ก้มเอา
เดี๋ยวมันรอดเพิ่นว่าบ่ไหวปะลุงเอ้ย
ถ้าอย่างมันน่ะก็ก้มเอาผิด
ก็เหมือนเจ้า
ใครให้มันน่ะก็ก้มเอา
<laughs> เปลี่ยนท่าใหม่ปะลุงบัดนี้ก้มเอาว่าเพิ่นว่า ผมเพิ่นมันเบิดแล
เอาน้ำตัวนั้นใส่น้ำแน่น้ำตัวมันขุดเลย
ก็บ่จะฉีดได้
เตียงกับเตียงมันต่ำ ออกได้
เฮาโฮสโหลดได้ไหม
จะมีแห้งขึ้น
ยายเพิ่นจะบ่มีแฮงครึ่งว่าซั่น
ขึ้นบ่ได้แล้ว มาโหลดปวดเบิด
เข้าสู่หน้าหนาวนี่แหละปะลุงเอ้ย
มันได้สีเย็นเนาะ
ให้ลูกให้หลานมาสระผมให้ เพราะว่าเฮือนเฮามันมี บ่มีตั่งแบบว่าที่นอนแบบสระผมได้เนาะ
ได้จะรีบน้ำปลาโตน้องด้า
แล้ว จะพากันเล่นลูก
สังเกตไปที่น้องด้าปะลุงเอ้ย
ปาดโธ่
พูน
กัน
พากันเล่นน้ำขี้ต้มว่าซั่น
อุ้ยด่าเอ้
เอาแล้วแล้ว
ย
แล้วละบ่
เออพวกหมอเจ้า
พอหมอก็ออก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยล้างล้างล้างตีนก่อน ล้างตีนลูกมึง โธ่น้องด้าอันกับพี่ลึก เบิ้ง หงอกกับพ่อหงอก เบิ้งน้องด้าตีน
อ่ะ
เบิ้งตีน
แล้วละบ่
แล้วเรียบร้อย
โอ้ยข้าวโพด
ไปอีกแล้ว
จะบ่ได้
เกือบบ่รอดบ่
บ่ ครึ่งหัวบ่ได้
ไปใกล้
ยังอ่ะ
เอาขี้มั่ว
เนี่ย มันก็ฉะฉีฉะฉีทะเล
เจ้าบ่ใส่
หาผักแพร่เลยมากระปุก
เฮานะมีแต่ผ้าแพร่เข้ามาหันแหละ
เนี่ยแค่คำยังใส่
ลืม
ออกไหมเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลืมลืมลืม
ปลาโถยังมาปลาเมียดน้ำมันก็อ้วนแล้วนี่
อืม อุ้ยกระโปง ผมกันน้อยน้อยเห็นสอยๆอยู่
น้อยแห้ง
น้อย
กะห้าวยายปุ้ยเห็ดทำมือนะตัดปุดโลด
น่ะ น่ะ
เฮาละผมยังสั่น
ยังสองริ้วสามริ้ว
มีแต่เกียนกับเกียนบ่อยากจงผมยาว
โอ้ยน่ะยาวยังยาวเท่านี้
ตัดออก
สิตัดออกอยู่
อย่าไปโอ้ย
บ่ตัดออกบ่ทนแล้วยังริ้วสับปมือนี่
โอ้ย
เอาออกแล้วนะ เสียใหญ่ๆเด้อมาออกจาก
เก่งมาก
จากที่สาหัวแล้วปะลุงเอ้ย หลานสาวเพิ่นก็มาลกหงอกให้ต่อ
คันจะคันงอกคัน ผมหล่นตายแนวคัน
พู้นน้องมันดาเพิ่นเฮ็ดหยังปะลุงพู้น โอ้ยขี่รถขี่ล่างแหล้วพู้น
เสียงวุ่นๆเนาะ
แม่น สังเกตทรงผมเพิ่นปะลุงเอ้ย บัดใส่ซิ่นตะโป่ง <laughs>
อย่าไป
ขนาดบอกงอก
อืม ดูกลางโตอันไหนกับ
อย่าไป
บอลมันเด่น
ที่ลูกมันเด่น ยังดำแต่ละนี้ผมก็ได้ นี่ซ้ำกูมือนี่จะเสียอะไรนั่นดิ
โอ้ยจะตัดออก เกียนเจ็ดออกมา
เรียนอยู่ มัน
ไปเอาไปยืนไป ไปเป้านะไป ไปโอ้ย อุ้ยห้องดังนะแท้ อุ้ย มึงแน่นี่
อันเอานี่นั่งมันไม่แล้วมันก็ปีนเป็นโลกออกนะ
ไปนี่ แล้วแบบนู่นน่ะ
ผู้ผมเพิ่นมันหล่นปะลุงเอ้ย
หล่น หล่นก็เพราะหล่น
ผู้
ปีน
เออ
ดูทาสิเหลือ
เอ เฮ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
ลาย
ไม่เอาเด้อ นะ
อากาศหนาวหลานเพิ่นเลยจับยายบุญรอดเพิ่นมาทำเสริมสวยปะลุงมื้อนี้ หลานสาวบ่ไหวว่าซั่น สงสัยอั่น
โอ้ย โอ้ย เอ้ยอีกแล้ว
บ่ได้เหยียบรากก็เหยียบรอย
ใครแล้วเหยียบหน่อย เอาชอตีนเวอร์ ตีนเวอร์กูสึงขึ้น ตัดไว้ก่อน ตันไว้
ยังได้ใช้มีดตัด ให้เขาเกียนออกเสีย
ตันไว้
ชิ้นแตกก็ยังดอก ชิ้นดับ
ตันไว้
เฮาน่ะสิ้นแล้วเกี้ยงแล้วเฮาบ่ฮู้จัก
ตันไว้
อีแม่บ่เกี้ยนแล้วเฮาก็ตัดเองบ่ซื้ออย่างมัน
ตันไว้ ตันไว้
ผมดำนั่นบ่ลายถอดตัวงอกซะ
ตันไว้อ่ะขอจอขอเอาไปด้วย
ต้องงอกนะเอาหยาไปไหน
ไปเลย
สบายดีพี่น้องสบายดี
เอามาจอกนั่น
มาก็มาแต่ เวียกอมซูม
น้องมาด้า ด้า ร้องเพลงให้ฟังดู ร้องเพลงเป็นอยู่บ่น้องด้า
จ้า
พูน เริ่มร้องนะ โอ้ยปะลุงเอ้ย จอมแสบดื้อมอสิดื้อ
ไปใส่ ไปใส่
สังเกตปะลุงมาแล้วมาแล้ว
อย่าเด้อพวกมังนั่น ไปแล้วแม่ปวด
สังเกตปะลุง
ทำแล้ว
มาเล่นน้ำขี้ตมอีกแล้ว หรือว่าขี้โคลน พูดมาซิวน้อยเดียวกับ ซิวน้อยเดียวกับไปเลย
เวิร์มอีกแล้วไป โอ้ยปวดปวดทางไว้เอา
เฮาลกผักซองหมดได้ไหนเอ้ยอันพวกงอก
แคนอย่าพาน้องไปแคน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อเด้อ
หนาว คุณยุ่มเต็มเหี่ยมแล้วหนาว
อากาศหนาวปะลุงเอ้ย
ก็มาแดดมาชื่นมาบ้านแน่
มื้อนี้แปลกปะลุงแต่เช้ามาคือจะว่าแดดหนักแดดหนา
อ่า
พอ สวยๆมาโอ
มาแนม้
ยหนาวบ่สิหนาว
รังแค่อีกใหญ่
หลานสาวเฮ็ดรังแคแล้วบาดนี้
โห ลืมเบิ่งเต็มเบิดเลย
รังแคเต็มบ่ หลานสาวรังแคแม่ใหญ่หลายแท้ว่าซั่น
เพราะมันเงยบ่ได้เห็นบ่โหลดปวด โอ้ยเงยข้อขึ้นบ่ได้เด้ คันก้มจังสีพ่อทนอยู่
ว่าเฮานี่ก็สมมาพระควรและปะลุงบ่ควรก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แต่พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายด
สีบายดี